อืมอืม โอ้ย อ๋อสมบูรณ์ก็อยากมาด้วยอ่ะ มาแล้วห้ามกัดกันนะวายตกใจ อืม <laughs> มีโชค สมสมหวัง อ่ะ จุ๊บ โอ้ สมบูรณ์ อืม <laughs> สว่าง โอ้โห อยู่ตรงนี้ครับ มันจะขาดนะครับตรงนี้ครับเนี่ย มันโดนแดดนะครับเพราะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดลงมาแน่นอนสมหวังเอ้ย อยู่พื้นดีๆก็ไม่อยู่นะครับ มาดูสมหวังตกหลังคานะครับ โอ้โห ไม่ตกนะครับ เหยียบเหยียบบนไม้อยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อยู่อยู่ข้างล่างก็ดีแล้วนะครับ ขึ้นไปข้างบนเลย มีโชคว่าเสียงอะไร ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว ต้องหาทางลงแล้วสมหวัง หรือว่ากำลังหาทางลงครับ <laughs> สมหวัง โอ้ยูยู ลงได้นะครับ อย่างปลอดภัย ที่นั่งมีเยอะแยะ <laughs> ไม่ขึ้นแล้วเหรอสมหวังฮะ เออไม่ขึ้นแล้วเหรอ <laughs> สมหวัง มีโชค เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ